แล้วเกาหลีเหนือเนี่ยก็เป็นสไตล์เล่นหนักอยู่แล้วนะครับ โดนเลาะข้อเท้าไปครับ กองหลังจากนครราชสีมานี่เป็นหนึ่งคนนะครับที่เริ่มต้นกับทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์นะครับสำหรับเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ก่อนที่จะมาค้นหาความท้าทายนะกับทางชัยนาทแล้วก็ฟอร์มตกไปช่วงหนึ่งครับแล้วกลับมา แจ้งเกิดกับทางนครราชสีมานะครับ
ครับ กวินเปิดบอลยาวขึ้นไป บอลยังไปไม่ได้นะครับเกาหลีเหนือนี่จะเก็บตกไว้ได้ตลอดเหมือนกันนะครับจูจงชอน ไหลคืนสั้นๆมาช่วยจูซอง ตั้งกันใหม่ครั้งคุกชอน ให้กับลีเมงกุก ช้างคุกชอมาแล้วครับสรวัตรเปิดทันทีจังหวะนี้ได้ไหมอดิศักดิ์รอตัวเติมแล้วโดนเกี่ยวได้ฟรีคิกครับ แล้วจะเล่นเร็วเลยหรือเปล่า ตัดภาพมาแล้วได้จังหวะเป็นประตูขึ้นนำเลยนะครับมงคล ทศไกรโอ้โห จ่าเย็นอีกแล้วครับ
ประตูในเกมสำคัญครับ โอ้แล้วใช้โอกาส ไม่ใช่บอกว่าไม่เปลืองนะครับโอกาสครั้งแรกของทีมไทยเลยครับที่ยิงเข้ากรอบนะครับเราได้ประตูครับ
โอ้เดี๋ยวดูครับว่ายิงยังไงนะครับโอ้โห เมื่อสักครู่นี้ภาพตัดมาไม่ทันแต่เดี๋ยวดู
เอาละครับจังหวะ จากการที่อดิศักดิ์นะครับ เรียกฟาวล์ได้แล้ว เล่นฟรีคิกเลยครับ จากจุดที่ฟาวล์ธีราทร ยกมาแล้วสะกิดโดนไม่ดีแต่มงคลเก็บบอลครับหมุนตัวแล้วยิงครับสุดยอดมาก
จ่าเย็นมงคล ทศไกร นี่ย้ายจาก SCG เมืองทองนะครับอยู่กับพัทยา แล้วก็ทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้2นัดติดต่อกันเลยนะครับตอนนี้
สงสัยมุมเมื่อสักครู่นี้มุมเอกเขานะครับจะวิ่งไปหากล้อง